อันนี้เรียกสวัสดีครับผมตุ้ย เอ เอฟ สาม นะครับแล้ววันนี้นะฮะก็เป็นโอกาสดีครับใน ปีเกิดนะฮะปีนี้นะฮะครบอายุ 28 ปีนะครับก็ร่วมทำบุญกับเหล่าบรรดาแฟนคลับเช่นเดิมนะฮะก็เป็นปีที่ห้าแล้วที่ได้ร่วมทำบุญกันนะฮะก็ วันนี้มาทำบุญกันที่บ้านเด็กธัญพรนะครับผมซึ่งก็ มีเด็กตั้งแต่วัยอายุเล็กๆยันเด็กวัยรุ่นนะฮะประมาณ แปดสิบกว่าชีวิตนะฮะซึ่งวันนี้เราก็มีกิจกรรมร่วมกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือน้องๆมีการแสดง ให้เด็กและพี่ๆแฟนคลับได้ดูกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นรำนะฮะเจ็ดสี่ภาคนะหรือว่าเล่นฮูลาฮูปอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย แถมมีการลงรับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะฮะไงต้องขอขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนคลับทุกคนนะฮะที่ร่วมกันทำบุญวันนี้ทั้งข้าวของเต็มไปหมดเลยแล้วก็จำนวนเงินนะฮะซึ่งก็ ขอให้บุญกลับไปอีกสามเท่าตัวเลยแล้วกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ครับผมตอนนี้ก็มีละครครับที่จะ on air เร็วๆนี้นะฮะก็คือเงาพายครับแล้วก็ นายสุดซ่าข้าสุดแสบครับก็ต้องรอดูนะภายในปีนี้ครับ สำหรับชื่นชมานาวีครับก็ต้องขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนๆละครนะครับที่ติดตามนะฮะแล้วก็ อุดหนุนละครที่ผมเล่นตลอดเวลานะฮะต้องขอบคุณช่องสามด้วยนะที่ทำให้ทุกอย่างมี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความบันเทิงเกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ ติดตามต่อไปครับกับทุกเรื่องของช่องสามนะฮะแล้วก็ที่ผมแสดงด้วยขอบคุณมากๆครับ ครับโอเคนะฮะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าน้องๆนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่พี่ตุ้ยมาในวันนี้ แล้วก็ได้มีการทำงานฝีมือที่จะจะมอบให้พี่ตุ้ยนะคะแล้วก็มีน้องเป็นตัวแทนนะคะ จะมอบของให้พี่ตุ้ยด้วยนะคะ มาให้กับให้เด็กๆที่นี่นะคะ แล้วก็ของเป็นชีวิตประจำวันแล้วก็ถุงยางชีพให้กับเด็กๆที่บ้านธัญพรหนูก็ขอให้พี่ตุ้ยมีความสุขที่สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะขอให้การเงินร่ำรวยนะคะ แล้วก็ ขอให้งานเยอะๆนะคะ แล้วขอให้หล่อขึ้นทุกวันทุกวันหนู หนูก็มีเรื่องหน้านะคะ ขอให้พี่ตุ้ยมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ สรุปนะคะกิจกรรมที่พี่ตุ้ยมาและเยี่ยมเยียนเด็กที่นี่หนูหวังว่าโอกาสหน้าพี่ตุ้ยคงจะมา แวะเยี่ยมเยียนเด็กๆบ้านธัญพรอีกหนูก็ เด็กๆบ้านธัญพรทุกคนจะรอพี่ตุ้ยแล้วก็พี่ๆทุกคนในวันนี้นะคะ หนูก็มีดอกดอกไม้ที่เด็กๆบ้านธัญพรตั้งใจทำให้พี่ตุ้ยในวันนี้ ค่ะ
ก็ยัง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  เห็นไหมห้องเก้า
ค่ะเดี๋ยว เด็กๆคะเดี๋ยวพี่ตุ้ยจะยืนจะจะนั่งตรงด้านหน้านะคะแล้วก็จะถ่ายรูปพร้อมเด็กๆอยู่ข้างหลังนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปหน่อยเดี๋ยวเข้าไปหน่อย
อ่า เด็กๆขยับตัวเข้าไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ตุ้ยขอถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ด้วยนะคะเชิญอาจารย์ด้วยนะคะเชิญอาจารย์ค่ะ เชิญอาจารย์ด้วยนะคะพี่พี่ตุ้ยต้อนเด็กอยู่นะคะตอนนี้พี่ตุ้ยกำลังต้อนเด็กอยู่นะคะ พี่ตุ้ยต้อนเด็ก เดี๋ยวเชิญอาจารย์ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเชิญอาจารย์ด้วยนะคะ ข้างหลังข้างหลังขึ้นมา ข้างหลังยืนข้างหลังยืนขึ้นก็ได้ค่ะยืนด้วยเข่าอะลูกชันเข่าอะค่ะชันเข่าชันเข่าขึ้นก็ได้นะคะ ข้างหลังข้างหลังชันเข่าขึ้นก็ได้ค่ะชันขาขึ้นก็ได้ค่ะ
นับหนึ่งสองสามแล้วร้องเย่นะหนึ่งสองสาม เบาไปเบาไปหนึ่งสองสาม ดังไปดังไปเบาหน่อยหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะก็เดี๋ยว โอ้โหพี่ เดี๋ยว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 พี่ตุ้ยค่ะขอโทษค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ้ยบอกมาแป๊บนึงพี่ตุ้ยบอกมาแป๊บนึง โทษนะคะโทษนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องๆนะคะทานอาหารนะคะทานอาหารข้างนอกนะคะจะมีข้างในสุดจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะแล้วก็มีบะหมี่หมูแดงแล้วก็มีก๋วยจั๊บเชิญที่ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหลังสุดเนี่ยจะมีไอศครีมวอลก็เลือกเลือกของรสผลไม้มาเลยนะคะแล้วก็ ข้างหน้าจะเป็นน้ำดื่ม
แหวนแหวนคืนพี่ด้วยแหวนอ่ะแหวน อ๋อยังอยู่โอเค
เดี๋ยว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  โอเคนะคะทุกคนต้องเงียบก่อน ทุกคนต้องเงียบก่อน
วัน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 ไม่เสียก่อน